ช่องทางการติดต่อสื่อสารของสวทบึงกาฬคือทางแฟนเพจ Facebook สวทบึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์ สื่อสารยุคใหม่ข่าวสารฉับไวเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
สนใจลงประชาสัมพันธ์กับทางสวทบึงกาฬ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ หก แปด ห้า สอง ศูนย์ หรือ ศูนย์ หก สาม สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ หก เก้า สาม คมชัดฉับไวครอบคลุมทุกพื้นที่ สวทบึงกาฬคลื่นอันดับหนึ่งของคนบึงกาฬ
รู้ยังพรบเพิ่มวงเงินความคุ้มครองไม่เพิ่มเบี้ยค่ารักษาพยาบาลกรณีบาดเจ็บจากรถจากเดิม ห้าหมื่น บาทเพิ่มเป็น แปดหมื่น บาทแล้วนะรู้แบบนี้จะรออะไรรีบทำนะพรบพรบเพิ่มความคุ้มครองไม่เพิ่มเบี้ยขับขี่อุ่นใจเมื่อทำประกันภัยพรบสายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหก
สดทุกวันทันทุกเหตุการณ์ข่าวสารสาระในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬและข่าวสารทั่วประเทศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกากับรายการบึงกาฬวันนี้ คุยข่าวเข้มเคี่ยวข่าวข้นกับโด่งจตุรพรผานาคและเกตธินัทยานัชชาเตชะสิทธิ์ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์และทางแฟนเพจ Facebook สวทบึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์บึงกาฬวันนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการบึงกาฬวันนี้ที่คลื่น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สวทบึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์นะคะวันนี้กลับมาพบกันในเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะกับเกตนะคะเกตธีณัฐยาณชาเตชะสิทธิ์นะคะก็มารับหน้าที่ในเช้าวันนี้นะคะวันนี้พอดีน้องโด่งลานะคะก็ก็เดี๋ยวมาพบกับน้องในวันหลังนะคะเช้าวันนี้ก็อากาศค่อนข้างจะไม่ไม่ร้อนมากนะคะถ้าดูจากดูจากอุณหภูมิเมื่อเช้านี้นะคะก็ประมาณตื่นมาประมาณ ยี่สิบหก องศานะคะ ยี่สิบหก องศาเนาะแล้วก็ถ้าเป็นอุณหภูมิสูงสุดนะคะในในวันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬของเราก็ต้อง ต้องดูแลร่างกายดีๆด้วยนะคะช่วงนี้ก็ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอนะคะดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอเนาะเพราะว่าก็เป็นช่วงที่อุณหภูมิเนี่ยยังสูงอยู่นะคะเพราะว่าเราอยู่ในหน้าร้อนแล้วเนาะแล้วบางพื้นที่ก็มีพายุฤดูร้อนด้วยนะคะก็ต้องดูแลตัวเองกันดีๆด้วยนะคะคุณผู้ฟังนอกจากในเรื่องของสภาพอากาศนะคะ ก็ยังมีเรื่องของฝุ่นด้วยนะคะอย่างเช้าวันนี้เนี่ยจังหวัดบึงกาฬของเราก็มีค่าฝุ่นอยู่ที่สีส้มนะคะมีค่า เอ คิว ไอ อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะคะแล้วก็มีค่าฝุ่นนะคะค่าฝุ่นเนี่ยอยู่ที่ หกสิบจุดหนึ่ง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะอยู่ในระดับสีส้มนะคะก็มีผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชนนะคะดังนั้นต้องดูแลสุขภาพกันดีๆด้วยนะคะก็ทักทายคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะที่รับชมรับฟังผ่านทาง Facebook Live ของสวทบึงกาฬ หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า แล้วก็สวทบึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะวันนี้ก็เช่นเคยนะคะนำข่าวสารภายในประเทศแล้วก็ข่าวสาร ภายในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬของเรานะคะมาเสิร์ฟให้กับคุณผู้ฟังนะคะได้รับชมรับฟังกันนะคะก็มาดูที่ข่าวแรกกันนะคะวันนี้นะคะก็ไปดูที่ข่าวของการลงพื้นที่นะคะของคุณภูมิธรรมกันหน่อยค่ะคุณภูมิธรรมก็มีการไปลงพื้นที่นะคะที่นนทบุรีนะคะไปดูเกี่ยวกับเรื่องของ Digital Wallet นะคะ ก็คือท่านไปตรวจตรวจความพร้อมนะคะ ไปตรวจความพร้อมเนาะของ ของร้านค้าที่จะเข้าร่วมนะคะเข้าร่วมโครงการ Digital Wallet นะคะ ก็บุกไปที่ตลาดย่านนนทบุรีนะคะก็คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะก็ไปที่ตลาดดวงแก้วจังหวัดนนทบุรีค่ะท่านบอกว่าไปตรวจดูความพร้อมนะคะการเข้าร่วมโครงการ Digital Wallet นะคะให้พี่น้องประชาชนทุกอำเภอทุกหมู่บ้านนะคะมีส่วนช่วยในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ช้าเพราะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะท่านบอกอย่างนี้เราเคยผ่านมาแล้วทั้งโครงการกองทุนหมู่บ้านละหนึ่งล้านบาทโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคนะคะโครงการนี้ท่านก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยคิดแล้วก็เสนอเป็นนโยบายรัฐบาลต่อสภาคาดว่าภายในสิ้นปีนี้นะคะตามที่มีการแถลงมาก่อนหน้านี้เนาะ บอกว่าภายในสิ้นปีนี้นะคะประมาณเดือนพฤศจิกายนเดือนธันวาคมนะคะ เงินจะเข้ากระเป๋าของพี่น้องประชาชนอย่างแน่นอน ตอนแรกเนี่ยคิดว่าที่สี่ตารางกิโลเมตรนะคะเพราะว่าหวังให้เงินเนี่ยกระจายลงพื้นฐานชุมชนให้ได้มากที่สุดแต่ก็พบว่าบางที่เนี่ยยังขาดที่ใช้เงินเช่นร้านค้าเนี่ยยังห่างไกล หน่วยอำเภอก็น่าจะใหญ่พอและมีความพร้อมนะคะแล้วก็บอกว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอามาใช้แล้วเกิดประโยชน์กับนายทุนเนี่ยเรื่องนี้คุณภูมิธรรมก็บอกว่าเราไม่กังวลนะคะเขาบอกว่าเราให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเอามาใช้สำหรับชีวิตประจำวันการลงทุนการเอาเงินไปต่อเงิน ซุปเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ก็ท่านก็บอกว่าเราไม่สนใจถ้าเป็นรายย่อยอยู่ในปั๊มน้ำมันก็ถือว่าเกิดการหมุนเวียนเศรษฐกิจของชุมชนนะคะบังคับในช็อตแรกต้องลงถึงชุมชนทั้งหมดเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ในหลักของทฤษฎีเงินนะคะถ้าถูกกระจายส่วนย่อยทั้งหมดเนี่ยก็จะขยายตัวแล้วก็หมุนได้อีกหลายรอบ เราบังคับที่รอบแรกให้กระจายไปทั่ว หลังจากที่เศรษฐกิจโตธุรกิจทุกอย่างก็จะโตไปด้วย แล้วก็จะดีต่อ จี ดี พี ภาพรวมของประเทศด้วยนะคะซึ่งท่านก็บอกว่ารับฟังนะเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็สามารถจะวิพากษ์วิจารณ์ได้นะคะรับฟัง รับฟังแล้วก็ถ้าสมเหตุสมผลก็เอามาปรับแบบนี้นะคะแล้วก็ท่านก็ได้ ไปซื้อของนะคะพ่อแม่ พ่อค้าแม่ค้านะคะก็บอกว่าเศรษฐกิจเนี่ยซบเซาแย่มาหลายปีต่อเนื่องเลยก็ท่านก็เลยบอกว่าผู้มีความรู้ทั้งหลายเนี่ยก็มาเดินตลาดไม่ต้อง เถียงในเรื่องของทฤษฎีจะเข้าสู่ความเป็นจริงนะคะต้องให้รัฐบาลที่มาจากเสียงของประชาชนที่แถลงนโยบายต่อรัฐสภาเนี่ยที่หาเสียงมาให้เนี่ยทำนะคะแล้วก็ให้ดูที่ผลลัพธ์บั้นปลายนะคะถ้าทำไม่ได้คนเสนอนโยบายก็ต้องรับผิดชอบทางการเมืองอยู่แล้วนะคะท่านก็บอกว่าเราไม่กลัวสิ่งที่คิดใหม่เพราะว่าเราทำสำเร็จในสิ่งที่คนต่อต้านมาแล้วนะคะท่านก็พูดถึงเรื่องนโยบายที่พรรคเพื่อไทยเคยทำนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นสามสิบบาทรักษาทุกโรคหรือว่าการให้คำมั่นสัญญาว่าปลายปีนี้เงิน หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะถึงมือท่านก็บอกว่าเป็นไปอย่างนั้นแน่นอนก็ให้ทุกคนรอชมเลยนะคะรอดูเลยว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ให้เกิดการหมุนเวียนเศรษฐกิจให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็น เป็นเรื่องของ โครงการ Digital Wallet นะคะที่คุณภูมิธรรมก็ไปตรวจความพร้อมของร้านค้าที่นนทบุรีนะคะที่จะเข้าร่วมโครงการ Digital Wallet นะคะ ต่อมามาดูอีกเรื่องหนึ่งกันบ้างนะคะคุณผู้ฟังมาดูเรื่องของ แรงงาน เรื่องของแรงงานกันบ้างนะคะมีการเตือนนะคะเตือนแรงงาน เอ็ม โอ ยู ครบสี่ปีให้เดินทางกลับประเทศต้นทางภายในสามสิบเมษายนนี้นะคะนายคารมพลพรกลางค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้เปิดเผยว่ารัฐบาลโดยกระทรวงแรงงานค่ะได้ย้ำเตือนแรงงานสามสัญชาติกัมพูชาลาวเมียนมานะคะที่ทำงานตาม เอ็ม โอ ยู เมื่อทำงานครบสี่ปีต้องเดินทางกลับประเทศต้นทางนะคะก่อนการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรสิ้นสุด หากอยู่เกินกำหนดนะคะก็มีความผิดตามกฎหมายคนเข้าเมืองด้วยค่ะโดยแรงงานสามสัญชาตินะคะกัมพูชาลาวเมียนมาที่เข้ามาทำงานตามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านแรงงานหรือ เอ็ม โอ ยู นะคะจะได้รับอนุญาตทำงานสองปี ต่ออายุได้อีกไม่เกินสองปีนะคะและเมื่อครบกำหนดระยะเวลาสี่ปีแล้วเนี่ยก็ต้องเดินทางกลับประเทศต้นทางนะคะดังนั้นก็ขอให้พี่น้องแรงงานสามสัญชาติค่ะที่เข้ามาทำงานตามระบบ เอ็ม โอ ยู นะคะซึ่งวาระการจ้างงานครบสี่ปีก็คือระหว่างวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยเดินทางกลับประเทศต้นทางภายในวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะคะซึ่ง ก็รวมไปถึงแรงงานที่เข้ามาทำงานตาม เอ็ม โอ ยู นะคะซึ่งวาระงานวาระการจ้างงานครบสี่ปีตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปต้องเดินทางกลับประเทศต้นทางนะคะก่อนที่การอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวจะสิ้นสุดนะคะหรือว่าวีซ่าหมดอายุนั่นเองหากอยู่เกินกำหนดนะคะอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรจะมีความผิดตามกฎหมายคนเข้าเมืองนะคะโดยนายจ้างแล้วก็ผู้ประกอบการก็สามารถจะยื่นคำร้องขอนำคนต่างด้าวมาทำงานกับนายจ้างในประเทศนะคะได้ล่วงหน้าหากประสงค์จะนำแรงงานดังกล่าวกลับเข้ามาทำงานอีกครั้งเพื่อลดระยะเวลาดำเนินการณประเทศต้นทางค่ะอันนี้ก็ต้องเตือนไปยังแรงงานนะคะสามสัญชาติด้วยนะคะทั้งกัมพูชาลาวเมียนมาแล้วก็รวมไปถึงนายจ้างผู้ประกอบการด้วยนะคะที่จะต้องคำนึงถึงระยะเวลาการอยู่ในราชอาณาจักรไทยด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นข่าวสารนะคะที่นำมาฝากกันในช่วงแรกของรายการนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาพูดคุยกันเกี่ยวกับข่าวสารภายในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ
อีกหนึ่งช่องทางการติดต่อสื่อสารของสวทบึงกาฬคือทางแฟนเพจ Facebook สวทบึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์สื่อสารยุคใหม่ข่าวสารฉับไวเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งช่องทางการติดต่อสื่อสารของสวทบึงกาฬคือทางแฟนเพจ Facebook สวทบึงกาฬกรมประชาสัมพันธ์สื่อสารยุคใหม่ข่าวสารฉับไวเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งช่องทางการติดต่อสื่อสารของสวทบึงกาฬคือทางแฟนเพจ Facebook สวท
สนใจลงประชาสัมพันธ์กับทางสวทบึงกาฬ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ หก แปด ห้า สอง ศูนย์ หรือ ศูนย์ หก สาม สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ หก เก้า สาม คมชัดฉับไวครอบคลุมทุกพื้นที่ สวทบึงกาฬคลื่นอันดับหนึ่งของคนบึงกาฬ
ละขอเชิญชวนทุกท่าน มาเที่ยวเมืองบึงกาฬม่วนน้ำกันเบิ่งจากเคือ เบิ่งจากเคือ ธรรมชาติงามเหลือจิตใจคนก็เอื้อเฟื้อขันมือแล้วสิคิดนำละมีแต่แนวเลิศล้ำนอเลิศล้ำเมืองนำกำน้ำบึงกาฬเออ สุขสำราญบ่เป็นสองมาลองของน้ำกัน เด้อ เมืองบึงกาฬอดีตที่ขานเรียกชัยบุรี เมื่อก่อนนี้เป็นอำเภอหนึ่งของเมืองหนองคายแต่ตอนนี้คือจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยขอเชิญแวะมาเยือนได้จะเป็นไกด์พาไปเที่ยวชมมีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ทุกอำเภอ หากใครเจอรับรองว่าจะพบความสุขสมอย่ามัวลังเลใจรีบมาไวๆจะพาไปเที่ยวชมดินแดนแห่งความรื่นรมอยากเที่ยวสุขสม ให้มาบึงกาฬ โอ้โหยได้นายมาเด้อทันเด้อทันละพากันมาทองสีน้ำพาพี่น้องลองของเล่นเบิ่งวิวหิวเขาแล้วจังคอยอวยขึ้นมาหากินปูกินป่าอยู่ผาแพริมน้ำอิ่มน้ำแล้วสิพาทั่วทุกที่ไปเที่ยวทุกที่พาท่องทุกสถาน เมืองบึงกาฬนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวดีดีน้ำตกเจ็ดสีที่เซกาน่าชมเหลือเกินบึงโขงหลงล่องเรือล้อโค้งพาใจเพลิดเพลินพรเจริญไปเที่ยวหนองเลิงให้เรื่องรื่นใจ ศรีวิไลเรื่องหรือไกลภูทอกงามลำป่าคาดมีถ้ำเท้าสีทนผู้คนเที่ยวไป หาดสีดาอยู่ที่บุงคลาพากันมาให้ได้ โซพิสัย มียอใหญ่ขอให้มาเยือนนอกจากนี้ที่บึงกาฬยังมียางพาราขึ้นชื่อลือชาพามีรายได้มากมายต่อเดือน
ช่วงข่าวสารบ้านเรา
ค่ะช่วงข่าวสารบ้านเรานะคะมาดูข่าวสารในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬกันนะคะอย่างช่วงวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะ ช่วงที่ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยเนาะก็เป็นช่วงของการส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์นะคะของจังหวัดบึงกาฬของเรานะคะก็มีประเพณีส่งน้ำหลวงพ่อพระใหญ่นะคะที่วัดโพธารามนะคะก็มาดูข่าวนี้กันนะคะ ที่วัดโพธารามนะคะ ที่วัดโพธารามบ้านท่าไคร้ตำบลบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬนะคะพุทธศาสนิกชนชาวไทยและชาวสปป.ลาวนะคะต่างหลั่งไหลมาร่วมทำบุญแล้วก็ส่งน้ำขอพรหลวงพ่อพระใหญ่นะคะ ส่งท้ายเทศกาลส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวจังหวัดบึงกาฬนะคะหลังจากมีการแห่น้ำจั้นนะคะซึ่งน้ำจั้นก็คือน้ำที่ไหลมาจากบ่อน้ำซึมค่ะที่มีความสูงกว่าระดับน้ำโขงและไหลลงสู่แม่น้ำโขงตลอดทั้งปีไม่เคยเหือดแห้งแล้วก็ไม่เคยหยุดไหลเลยนะคะโดยชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่ไว้ใช้สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆนะคะจากริมแม่น้ำโขงเพื่อมาส่งน้ำขอพรหลวงพ่อพระใหญ่พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวบึงกาฬค่ะซึ่งประดิษฐานอยู่ณวัดโพธาราม ถือเป็นประเพณีดั้งเดิมของชาวบ้านในพื้นที่นะคะที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาทุกปีในช่วงหลังเทศกาลสงกรานต์ค่ะ หลวงพ่อพระใหญ่พระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดบึงกาฬนะคะก็นับว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและก็ชาวลาวเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะตลอดสองฝั่งแม่น้ำโขงก็ให้ความเคารพนับถือมาแต่โบราณหลวงพ่อพระใหญ่นะคะวัดโพธารามบ้านท่าไคร้ที่จริงเนี่ยไม่มีหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใดนะคะแต่ว่า มีการเล่ากันนะคะว่าราวสองร้อยกว่าปีก่อนชาวบ้านก็อพยพย้ายถิ่นฐานมาจากเมืองยศหรือว่าเมืองยโสธรนะคะบุกเบิกป่าทึบค่ะแล้วก็พบกับหลวงพ่อพระใหญ่ในสภาพที่มีเถาวัลย์ปกคลุมรกรุงรังนะคะแล้วก็พบว่าพระเกศหักด้วยค่ะจึงช่วยการบูรณะเสริมพระเกศขึ้นใหม่ให้สมบูรณ์และฟื้นฟูพื้นที่โดยรอบนะคะแล้วก็สร้างเป็นวัดขึ้นขณะนี้พระอุโบสถที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระใหญ่นะคะก็อยู่ระหว่างการบูรณะก่อสร้างหลังใหม่ให้ใหญ่กว่าเดิมหลวงพ่อพระใหญ่นะคะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยหน้าตักกว้างสองศอกหนึ่งคืบสี่นิ้วสูงสามศอกหนึ่งคืบนะคะเป็นศิลปะสมัยล้านช้างแสดงถึงสายสัมพันธ์ศิลปะวัฒนธรรมสองฝั่งโขงพุทธศาสนิกชนนะคะก็มักจะไปกราบไหว้บูชาตั้งจิตอธิษฐานขอพรนะคะ ขอให้ทำสิ่งใดๆให้ประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นการเข้าสอบสอบเข้าเรียนนะคะการเข้าทำงานหรือว่าการขอมีบุตรด้วยนะคะเมื่อได้สมหวังตามที่ขอพรเอาไว้ค่ะก็จะบูชาเอาบั้งไฟเก้าดอกไปจุดถวายหลวงพ่อพระใหญ่นะคะณจุดที่เตรียมไว้ข้างพระอุโบสถ ซึ่งสำหรับการสรงน้ำหลวงพ่อพระใหญ่นั้นนะคะผู้ชายเนี่ยก็สามารถจะเข้าไปสรงน้ำพระนะคะสรงน้ำหลวงพ่อพระใหญ่ได้ภายในอุโบสถส่วนผู้หญิงก็จะไม่ไม่อนุญาตนะคะให้เข้าไปสรงน้ำในอุโบสถแต่ทางวัดก็ได้ทำบันไดเทียบข้างอุโบสถไว้นะคะให้ขึ้นไปสรงน้ำผ่านท่อที่จัดเตรียมไว้ให้ค่ะหรือว่าจะสรงน้ำที่องค์หลวงพ่อพระใหญ่องค์จำลองที่ประดิษฐานอยู่นอกอุโบสถก็ได้ ซึ่ง ชาวบ้านท่าไคร้นะคะก็ได้กำหนดจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่งก็ตรงกันนะคะกับทุกปีเนาะก็จะกำหนดวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนนี่แหละนะคะของทุกปีเป็นงานประเพณีสรงน้ำหลวงพ่อพระใหญ่เป็นการปิดท้ายเทศกาลสงกรานต์ของจังหวัดบึงกาฬค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ต่อมามาดูอีกข่าวหนึ่งกันบ้างนะคะเป็นเป็นเรื่องของพายุฤดูร้อนนะคะพายุฤดูร้อนก็เกิดพายุฤดูร้อนนะคะพัดถล่มนะคะ ในพื้นที่ของจังหวัดบึงกาฬนะคะเป็นพื้นที่อำเภอเซกานะคะ ซึ่งก็ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแล้วก็มีความเสียหายของบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่บ้านดงสว่างนะคะหมู่หกตำบลโศกกามอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬหลังจากที่ถูกพายุฤดูร้อนนะคะพัดถล่ม โดยพายุลมหมุนพัดกระโชกแรงเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนแล้วก็สวนยางพาราของพี่น้องเกษตรกรโดยหลังเกิดเหตุค่ะนายบุญเฮียงบุญแสนผู้ใหญ่บ้านนะคะได้ประสานกับอบต.โศกกามให้เข้าช่วยเหลือประชาชนแล้วนะคะเบื้องต้นก็ได้เก็บรวบรวมหลักฐานรูปภาพความเสียหายต่างๆที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนะคะพร้อมกับสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ได้รับผลกระทบทั้งหมดนะคะ หลังจากนั้นก็นำข้อมูลมาทำหนังสือส่งทางอบต.แล้วก็ส่งต่อไปที่อำเภอเซกานะคะเพื่อรับการช่วยเหลือในขั้นตอนถัดไปค่ะนายบุญเฮียงก็กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าพายุฤดูร้อนในครั้งนี้เนี่ยหนักกว่าพายุฤดูร้อนครั้งก่อนที่เคยมีมาค่ะสร้างความเสียหายนะคะให้กับบ้านเรือนของพี่น้องหมู่หกแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงอย่างมากเลยนะคะเป็นจำนวนมากเลยรวมถึงสร้างความเสียหายให้กับสวนยางพาราของเกษตรกรอีกนับไม่ถ้วนเลยในส่วนของความเสียหายที่รับแจ้งตอนนี้นะคะก็มีความเสียหายของสวนยางพาราประมาณ หนึ่งพัน ต้นเป็นอย่างต่ำคาดว่าจะมีผู้ได้รับผลกระทบนะคะเข้ามาแจ้งความเสียหายอีกเป็นจำนวนมากส่วนความเสียหายของบ้านเรือนนะคะก็อยู่ที่ประมาณ สิบสาม หลังคาเรือนค่ะ ส่วนในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือพี่น้องชาวสวนยางนะคะที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนายสมชายแทบเท้าเกษตรอาสาประจำหมู่บ้านก็ให้ข้อมูลว่าเบื้องต้นก็ได้ให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะคะถ่ายรูปภาพความเสียหายของสวนยางนะคะโดยใช้แอปพลิเคชัน Link แอปแอปเพื่อการแอปพลิเคชันเพื่อการเกษตรดิจิทัลนะคะก็จะได้ข้อมูลที่แม่นยำมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะนำข้อมูลที่ได้เนี่ยส่งให้ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทำการส่งข้อมูลขอรับการเยียวยากับทางอำเภอแล้วก็ทางกยทหรือว่าการยางแห่งประเทศไทยต่อไปนะคะโดย ถ้านับ ความเสียหายนะคะของอำเภอเซกาที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนทั้งสามรอบนะคะก็รอบแรกเนี่ยเป็นพายุลูกเห็บนะคะมีบ้านเรือนได้รับความเสียหายกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย หลังคาเรือนรอบที่สองวันที่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมานะคะก็มีความเสียหายอยู่ที่เก้าสิบสี่ครัวเรือนนะคะแล้วก็ รอบที่สามนะคะมีความเสียหายอยู่ที่เจ็ดสิบสองครัวเรือน ถ้ารวมทั้งสามรอบเนี่ยอำเภอเซกาก็มีบ้านเรือนได้รับความเสียหายไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก ครัวเรือนนะคะก็ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวบ้านแล้วก็เกษตรกรทุกคนด้วยนะคะที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนะคะทั้งสามรอบเลยก็เชื่อว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเดินหน้าที่จะเยียวยาแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือนะคะประชาชนแล้วก็เกษตรกรอย่างเต็มที่นะคะเดี๋ยวก็ความช่วยเหลือก็จะเข้าไปเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการบึงกาฬวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ